สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับเรากลับมาเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาเปิด Lucky Block เช่นเคย แล้ววันนี้นะครับเรากลับอยู่พี่บอยแยกคุยเช่นเคยเคยฮัลโหลฮัลโหลบอยเป็นสมุดเหรอบอย อะไรวะบอยเป็นสมุดเหรอ
สมุดอะไรวะ
สมุดสีดำอ่ะเวทมนต์อ่ะดูดิก็ตัวบอยเหมือนสมุดอ่ะไม่ใช่สมุดเหรอ
มึงดูยังไงเป็นสมุดนี่มันพลุ
ฮะเราจะสู้กับพูเหรอ
เออ
คนบ้าหรือสู้กับพูบ้าหรือเปล่าเนี่ยเราสู้กับพูไปแล้ว
มึงเห็นตัวคอไหม เรายังไม่สู้
สู้แล้ว
ยังไม่สู้
สู้แล้ว
ยังไม่สู้
เอาอย่าไปสู้ก็ได้ โอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็เปิด Lucky Block นั่นไงลืมเตรียมจนได้ งั้นเอาเป็นว่าLucky Block ว่า Lucky Block สีฟ้าแล้วกันเนาะลืมเตรียม
คาราอี
อะไรวะเนี่ยพยายามไปแล้วจริงๆ โอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มาสู้กับโคมไฟกันนั่นเองเป็นไงก็ไปสรรหามันจะได้เนาะแต่จริงๆอ่ะเราเคยสู้กับหลอดไฟเนาะแล้ววันนี้นะครับเรามาสู้กับโคมไฟกันเองซึ่งถามว่าโคมไฟทำอะไรได้นะครับโคมไฟนะครับโคมไฟก็คือไฟฟ้าลัดวงจรแล้วมันคือจะปาระเบิดออกมานะครับ
ไม่มีอะไรจะพูดกับ ความคิดของมึงละ
มันปาระเบิดทุกคลิปเลยอ่ะ
มึงทำให้มันแบบสร้างสรรค์กว่านี้
แต่ว่ารอบนี้คือพิเศษอย่างเดียวนั่นคือโคมไฟมันเดินไม่ได้เว้ยเพราะว่าโคมไฟมันตั้งอยู่บนโต๊ะใช่ไหมก็เลยทำให้มันเดินไม่ได้เองนะครับนั่นแหละก็คือโคมไฟมันจะอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยตลอดนะครับนั่นแหละทำอะไรอะ ทำอะไร
เล่นเฟซ
ทุกคนดูดิโหจบแล้วโอเคมานะครับแล้ว
ก็มึงคัดอยู่อ่ะ
เอา ก็โอเคนะครับแล้วก็มาแลกก่อเปิดดีกว่ามาวางแล้วปึ๊บมา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งทำปึ๊บ ได้เสียงโชคมาโยนทองมาเลยปึ๊บ
อุ้ย
โอ้โหอ้าว อย่าบอกนะว่า Lucky Block เนี่ยโยนลงไปแล้วมันไม่มี Lucky Block อยู่ข้างล่างอ่ะ ใช่อ้าวเฮ้ยตกใจ
แพ้
ไอ้บอยกูกดซูมอยู่แล้วกู ไอ้ กูกำลังเบอร์อยู่ไอ้ชิบหายเอ้ย
สมน้ำหน้า
แหมโอเคมาครับเราเปิดตามอันนี้น่าจะเสี่ยงโชคไม่ได้นะ Lucky Block เนี่ย นั่นไงกูว่าแล้ว มาทำไมก็ไม่รู้โอเคครับเราไปเปิดกันดีกว่าปึ๊บหุย
เฮ้ย
ให้กอด diamond มาที่ขุดเหรอ
ได้ชุดสูท ชุดสูทครับ
หุยหู
ผมเป็นโคมไฟใส่ชุดสูทครับผม
อ๋อโคมไฟชุดเมื่อกี้กูนี่มันลุงตู่
ตูหน้ามึงอะ
จริงจังเมื่อกี้นี่ไม่เป็นลุงตู่อุ้ยนี่อะไรอ่ะอันนี้เป็นทองอุ้ยอันนี้จำไม่ผิด สงสัยจำผิด
คือกูแค่ขุดอันเดียวเว้ยไอ้ข้างๆอ่ะแล้วมันได้ระเบิดเว้ยแล้วระเบิดก็อยู่ข้างๆของระเบิดอีกทีเว้ยมันก็เลยระเบิด
นั่นแหละ ใช่
เฮ้ยกูมีหางด้วย
ตูม มาโอเคทุกคนเรามาดูกล่องบวกกันได้มาดีกว่ามากล่องบวก
เฮ้ย 31 damage
อ้าวอย่าบอกนะว่า Lucky Block นี้ไม่สามารถบวกได้อ่ะโอ้โหจบแล้วโอเค
สมน้ำหน้าว่ะ
จำไม่ได้นะครับทุกคนผมเปิด Lucky Block นี้นานแล้วมาต่อไปหุยหู หู หุย โอ้โหก่อนนี้บวก 300 max heal
อะไร ก็บวกเท่ากูอะ
อ้าวมาต่อไปปึ๊บหุยอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยหมา บอยดูดิมันหมาใช่ไหม ดูดิ
ฟูจิ
ฟูจิใช่เหมือนฟูจิมากเลยกำลังจะบอกเลย ไหนเรามาลองคาบแร่ฟูจิกันดีกว่านะครับ ถ้าทุกคนสงสัยว่าฟูจิคือใครฟูจิก็คือหมาตัวเสียขาวของพี่ขวัญกับพี่พีอะ
เฮ้ย
<laughs> นี่แร่ฟูจิไหนลองใส่ดูดิเฮ้ย
เอาฟูจิ
<laughs> มันเป็นหมา โอเคมาเรามาลองคราฟดาบกันดูดีกว่านะครับอ้าวดาบคราฟไม่ได้อ่ะมี stick ไหมไม่มีโอเคคงคราฟได้แค่ชุดเกราะ ระเบิดหรือ diamond
กูได้บล็อกดินมา
โอ้ได้ diamond ไม่ได้เก็บสักเม็ดนะ
อุ้ย
มาต่อไป
คุณโกหกผมคุณเมื่อกี้คุณเก็บไปคุณเอามา
พูดจริง ไม่ได้เก็บอันนี้เสี่ยงโชคได้อะไร
ระเบิดตุ้ม
ระเบิดโอ้โหว่าแล้วไอ้กล่องนี่คือมันชอบได้ระเบิดทุกคน
โอ้ กูเคยได้เพชรบ่อยเลยอุ้ยที
เหรออ้าวบอยเวลาเดินมันสร้างกล่องด้วย มันสร้างกล่องหน้าฟูจิด้วยฉะนั้นหมายความว่า น่านไงขุดเป็นแร่บล็อกฟูจินะทุกคน <laughs> โอเคมาต่อไป
มันชุดมันดีป่าวะ
เฮ้ยบอยเมื่อกี้มาม่าครับเข้าอ่ะเข้าตัวบอยอ่ะชุดไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยเจ้าหัว
อุ้ยมาม่าเอามามาม่าของเราโอ้หน้าหมาเท่กว่าไหนลองใส่ไปดิโอ้โหกอยังกากใส่หน้าหมาฟูจินี่แหละต่อไป ว่างเปล่า
เหมือนกูจะได้แร่ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วอ่ะ
อันนี้ เหรอ
อืม
บอย รอบนี้เป็นฟูจิใช่ไหมรอบนี้เป็นแมวว่ะเนี่ยแร่ใหญ่มากเลยเชื่อว่าทุกคนมันคือแร่แมวมาแร่แมวเป็นยังไงดังนั้นเราอ้าวจะคราฟรองเท้าโอ้ยจบแล้วไม่เป็นไร
อืม
นี่โอ้โหแร่แมวไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะเฉยๆว่ะ กากด้วยนะเนี่ย ว่างเปล่า
มันไม่ใช่แมวเว้ย
คืออะไรอ่ะ
มันอยู่ยังไงก็ไม่ใช่แมว
อ้าวแมวก็ไม่แมว แมวเหมียวอุ้ยแร่หน้ายิ้มนี่ใช่ไหมที่บอยบอกแร่โหดสุดอ่ะ แล้วก็ได้แล้วเหมือนกัน
น่าจะ
อู้ใส่แล้วกอดทองอุ้ยหน้ายิ้มน่ารัก <laughs> ไหนลองคราฟดาบดูดิอ้าวคราฟดาบไม่ได้อ่ะทำไมมันคราฟดาบไม่ได้วะเนี่ย
<laughs> ใช่ กูก็ลองคามแล้วไม่ได้เหมือนกัน
ไหนลองใส่ดูซิโอ้โหใส่แล้วกอดทองเต็มเลยสุดยอดเราเป็นทะเลเราเป็นปลาหมึกทะเล มาต่อไป
ตื่นเต้นแหละได้ตื่นเต้นแหละ
ว่างเปล่า อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นดาบ ใช่วะอ๋อมันคือรองเท้า โอ้โหใส่แล้ว slowness นะครับโอ้โหไม่เอาอ่ะผมทิ้งไปดีกว่า
อุ้ย
ต่อไป ว่างเปล่า
อุ้ยได้ที่สุ่มแบบใหม่วะ
ไหนที่สุ่มอะไร อ๋อ <laughs> ใช่เหรอที่สุ่มเหรอ
อ๋อ มันคือที่สุ่มข้างในแต่กดไม่ได้เลยดิ
เฮ้ยโอ้โหได้เพชรตกใจแล้ววะเนี่ย เฮ้ยมาม่าครับ
เฮ้ย นะกูอยู่ได้ทั้งเดือนแล้ว
<laughs> อันนี้รองเท้าน้ำใช่เหรอวะ ใช่นะครับใส่แล้วก็เกาะทองพอๆกับเกาะสีฟ้าได้เลยน่าจะพอๆกันมั้ง
<laughs> ขุดมา ขุดมาก็ทำไปแร่ไม่ได้
แต่ว่าอันนี้มัน enchant ด้วยเหรอทำไปแร่ไม่ได้เหรอ
เออ
อ๋อ อันนี้เป็นรองเท้าใหม่ อ๋อ
ช่วยด้วย
ก็พอๆกันเลยนะ ผมใส่รองเท้าน้ำนี่ดีกว่าอะไร
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เป็นไร
ไม่ได้พูดช่วยด้วยเหรอ
เอานี่ไงแร่น้ำโอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวเราผมค่อยคราฟไปกัน
เฮ้ยชุดนี้เท่ว่ะ
ใช่สีน้ำมาเทโอ้ย
อุ้ยอะไรวะ
ยังไม่ได้ดาบเลยอะดาบอยู่ไหนอะ
อันนั้นเลย
ไม่รู้อะคือแร่แหละ เฮ้ยนี่หัวสลามมา
ไม่นะ
หุ้ย
มันก็ไม่ใช่แร่นะมันก็คราฟไม่ได้อะมันคราฟแร่ไม่ได้อะ
บอยทำไม lucky block นี่แบบหัวมันเยอะจังเลยว่าดูดีหัวสลามน่ารักมากเลยแต่ใส่แล้วแบบโคตรกากอ้ายเฮ้ย
น่ารักไหมเนาะ น่ารักไม่เท่าหัว kyoyakunch หรอก
เหรอหัว kyoyakunch ไม่น่ารักมา
คนพูดกับ kyoyakunch อย่างนี้ไม่ได้นะ
อันนี้อะไรอ้ายเดี๋ยวโอ๊ย แล้วมันดึงกูมาติดเนี่ย <laughs> มันใช่เรื่องไหมเนี่ย เฮ้ยเอ้ยโอเคไหนลองใส่ก่อนนี่ดูสิ ใส่แล้ว กอดทองรถแต่ว่าเราจะตีไกลขึ้น โอเคอาบอยู่ไหน อันนี้น้ำมีแล้วนะครับ
ผมว่าคลิปนี้เราก็น่าจะเสมอเหมือนกัน
จะเสมออะไรล่ะอันนี้เป็นแร่ลาวาแน่เลย ใช่ไหม
เพราะมึงก็ทำอะไรกูไม่ได้กูก็ทำอะไรมึงไม่ได้
โอ้โหแร่มันมาคราฟไม่ได้เลยทุกคนไม่รู้มาทำไมก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยแรกโกหก
ใช่โค้ดโอ้โหดาบอยู่ไหน อันนี้แร่แมว <laughs> เอ้ยน่ารักว่ะแมวน่ารัก เฮ้ยนี่ไงได้ดาบมาแล้วโอ้โหมันเป็น pickaxe อะไม่ใช่ดาบ damage 5 damage 5เองอะ
ไอ้ฟูจิ ฟูจิ
มาไงไม่ใช่ฟูจินะมันแมว
ฟูจิ
อะไร โอ้โหมาม่า
โอ้
ดาบ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นชุดเกราะอ๋อเรามีแล้วใส่แล้วเพิ่ม speed โอเคได้อยู่
ไม่ได้เก่ง
เฮ้ยอันนี้มีตา damage 5 pickaxe เหมือนกันน่ะโอ้โหมีแค่เพิ่มตามา
ไม่ได้หัว
เฮ้ยดาบโอ้เฮ้ยได้ดาบมาแล้ว แกทำอะไรฉันไว้ ย่า
โอ้ยมึงตีเป็นชั่วโมงอ่ะ
อ้าวไม่เป็นไรเลยเหรออ้าว
กูบอกแล้วคลิปนี้เสมอ
โอ้โหก็ไม่แน่ว่ะ
ด้วยการที่กูเปิดเกมนี้มาด้วยนับครั้งไม่ถ้วนมึงชนะกูไม่ได้หรอก
โอเค อาจจะเสมอก็ได้นะครับทุกคนมันก็ไม่แน่หรอกต้องรอตอนสู้นะครับเอนเนอร์โพ
มันก็คือเสมอ
ไม่เสมอเราจะไปขุดทำไม
เสมอ
<laughs> จะไปขุด
เรื่องอะไรวะเนี่ย
อันนี้ระเบิดแน่เลยมึงเตรียมระเบิดได้เลยกูบอกเลย อ้าว อ๋อได้เพชรทอง
เสมอ
ไม่เอาเสมออ้ายระเบิด โอ้ยไม่อยู่แล้ว
ตูมตาตูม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 
โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยสลาม ผมคิดว่าคนสร้างเขาน่าจะสร้างยังไม่เสร็จนะคือแบบว่าแร่มันไม่สามารถคราฟได้เขาน่าจะลืมทำไม่แน่นะ
เฮ้ย ฟูจิ
ไหนลองเสี่ยงโชคกูสิ
จีฟูจิเต็มหมดเลย
แป๊บนึงเสี่ยงโชคแล้วไม่ได้เลยก็ทำไปดูแล้วไงว่ามันเดินแล้วมันมีบล็อกฟูจิกันตกใจอะไร
กูจะสร้างบ้านในห้องฟูจิ
เขาทำกันตั้งนานแล้วเพิ่งมาตกใจโอ้โห ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง
กูจะสร้างบ้านในบ้านฟูจิ
สั่งบ้านบล็อกฟูจิ ต้องว่างขนาดไหนอะไรฮะไอ้กระต่ายนะค่า อันนี้ไม่เอานะครับ
ขั้นแรกนะคะเราต้องวางให้เป็นพื้นที่ก่อน
เมื่อกี้ขั้นแรกนะคะเหรอ
ใช่
บอยเป็นผู้หญิงเหรอเอ้ยบอยเป็นกระเทยเหรอ
เฮ้ยนายเหยียดเพศเหรออีดอก
ไม่ไม่ได้พูดเลยเขาจะบอกเขาเป็นเหมือนกันไอ้
ไอ้อีดอกทอง
ดอก นี่
กูจะสร้างบ้าน
เนี่ยนะบ้านมือ
ก็กูจะวางพื้นที่ก่อนเฮ้ยให้คุณมาเปิดตรงนี้ไม่ได้
ได้ทำไมใครจะทำไม
ผมอุตส่าห์
เซ็นชื่อไว้เหรอ
เฮ้ยแม่งกูสร้างไปเหมือนอะไรสักอย่างเหรอกูไม่พูดแล้วกัน
ฮะสร้างเหมือนอะไร มันก็คือหน้าหมาเนี่ยลองใส่หัวนี่ดูสิ เป็นหัวคนนะครับทุกคนใส่แล้วก่อทองก็ได้อยู่นะ ต่อไป emerald เหล็กกระต่ายนักฆ่าอีกแล้ว โอเคแปะกล่องสุดท้ายโอ๊ย เฮ้ยเสี่ยงโชคไม่ได้จะมาทำไมวะเนี่ยต้องลงแล้วทุกคนอยู่ไม่ได้
เฮ้ยคุณมาอะไรเนี่ยคุณมาทำอะไรเกาะผม
<laughs> ก่อลบไปหมดแล้วได้เพชรทองมาอีกแล้วมา3กล่องสุดท้าย โอเค เรียบร้อยนะครับบอยได้ดาบบ้างหรือเปล่าวะ
นี่ชุดเกาะ เอ้ยกูไอ้เกาะฟูจิกู
บอยได้ดาบบ้างไหม
ฮะ
บอยได้ดาบหรือเปล่า
ไม่ได้
เหรอก็คือดาบ damage บอยคือ damage 7ใช่ไหม
30
30โอเคครับผมของผมก็76นะครับก็ไม่แน่นะเราจะพลิกเกมได้ก็ได้เนาะโอเคครับเดี๋ยวแล้วก็เราแบบเสร็จแล้วก็ไปอยากขอแล้วก็สู้กับบอสโคมไฟกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยโอเคนะครับตอนนี้เรานะครับก็เปิด lucky block เสร็จนะผมไปสู้กับบอสโคมไฟกันแล้วนะครับก็ชุดก่อนที่ผมเลือกเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็คือก็โอเคแหละเนาะไม่ต้องไปใส่ชุด300ฮิวหรอกเพราะว่าใส่แล้วมันไม่กอดทอนะทุกคนเดี๋ยวเราตายเร็วนั่นเอง
ไม่โอเคครับไม่โอเค
มา โอเคมาไอเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยวนะเอฟเฟกต์ผมหายนี่หว่าผมต้องใส่เอฟเฟกต์ไอ้นั่นน่ะที่มันตีไกลๆอ่ะลอยๆอ่ะอ้าวแล้วผมใส่กางเกงกันไหนวะ ให้ผมใส่ชุดก่อนไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวหาก่อนเฮ้ยทุกคนผมไปใส่ไหนวะผมหาไม่เจออ๋อนี่ไงกางเกงอันนี้อ๋อโอเคมาตีไกลแล้วโอเคครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราไปสู้กับบอสโคมไฟกันดีกว่ามาแล้วโคมไฟโอ้เฮือมันปาโคมไฟมันปาไฟออกมา
นายบอกจะไม่ขยับไหม
ก็ไม่ขยับไงเราตีมันเลยกระเด็นไงโอ้โหบอยยังกากับบอยตีไม่เข้าเลยอะฮัลโหล
มึงก็เดี๋ยวมึงก็ตีกูเดี๋ยวมึงก็ตีกูไม่เข้าเหรอดู
ดูดิทุกคนผมแบบชิวๆเลยอะนะบอสโคมไฟอะ
โอ้โหมองไม่เห็น
แล้วประเด็นคือเขาฟาไฟโดนตัวเองไงนะ <laughs> โอ้โห
ตามมาลูก
ชิลเกินมาเรียบร้อยมาต่อไปเป็นศึกของเรามาพร้อมแล้วยังถ้าพร้อมมา
กูไม่สู้เลยอ่ะกูให้มึงทำเลยอ่ะจะทำอะไรทำเลย
อ่ะ พร้อมแล้วก็สู้เลยมาทุกคน ผมสู้แล้วสู้แล้ว
อ่ะทำเลย
สู้แล้วย่า สู้แล้วสู้แล้ว ย่า ย่า แก
กูตีลงอะไร
เฮ้ย
โอ้ยสู้ไม่ได้เลยอะไรกันแข็งเก่งแข็งเก่งจริงๆ
เลือดลดไหม แข็งแกร่งอยู่แล้วแกลงมาหาฉันสิแน่จริงลงมาหาฉัน
อ่ะไป
ลงไป ลงมา ทุกคนถามว่าทำไมถึงไม่ตีกันก็ตีแล้วเรื่องมันไม่ลดอาจจะทำไงอะ <laughs> มันก็ต้องมีวิธีเดียวที่จะชนะก็คือวิธีนี้แหละ นะครับทุกคน
ไม่มึงจะขุดบล็อก obsidian ยังไง
obsidian บ้าอะไรนี่มึงเล่น Minecraft จริงปะเนี่ย
ไม่ใช่บล็อก obsidian ชื่ออะไรนะ
Bedrock
เออมึงจะออกไปล็อกยังไงมึงขุดไม่ได้
ย่าเรียบร้อยเย้ ตายไหม ตายไหม
ไม่ตาย
ไม่ตายหรอ
<laughs> กูกินแอปเปิลทองรัวๆเลยข้างเลยอะ
กูตายกูตาย
กูไม่ตายไอ้ควายเลย
ก็ถือว่าคลิปนี้นะครับแล้วก็เสมอไปทั้งคู่นะไม่เมื่อกี้เบนลองไปขุดเล่นเฉยๆไม่มีอะไรโอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับเราก็สู้กับโคมไฟชนะไปนะครับส่วนบอยกับเรานั่นก็เสมอไปนั่นเองนะครับก็ที่ผมตามนี่ก็มันไปดูบัตรเหตุนะครับ
ไม่เสมอมึงไม่มึงตาย ไม่มึงจงใจโง่เองตายเองแพ้
ถึง ถ้าผมไม่ game mode คือพวกเราก็ไม่ตายแต่ผมแค่ game mode ทุบกวนตีเฉยไอ้บล็อก bedrock กันน่ะ
ไม่ครับไม่ครับคุณ game mode คือคุณเรียบร้อยแล้วคุณผมชนะแล้วครับ
ไม่ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราสอนผมไปเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย